สวัสดีครับ วันนี้ช่วง 3 นาทีกับ Birdtornado นะครับ จะพามาแนะนำวิธีการดูรถ คันนี้เป็น Toyota Vigo นะครับ 4 ประตูนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดเจนเลยว่าคานกับฝากระโปรงเปลี่ยนมาพ่นมายังไง ลองเข้ามาดูครับ คันนี้นะครับ คานหน้ามีการพ่นสีมานะครับ เป็นสีดำเงานะ ซึ่งคานไม่ใช่คานเดิมด้วยนะครับ มีการเปลี่ยนมา แล้วก็ฝากระโปรงนะครับ ในเงาหมดเลยนะ ผมจะให้ดู ลองเข้ามาดูนะครับ คานที่พ่นมาเนี่ยจะเป็นคนละสีกับตัวห้องเครื่องนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคานหน้าเนี่ยตัวรถเป็นสีดำแต่คานต้องไม่ใช่สีดำเงาเดียวกับตัวรถนะครับ คานต้องเป็นสีดำด้าน เพราะว่าบริเวณห้องเครื่องเนี่ยต้องไม่มีการพ่นแลกเกอร์ในชิ้นส่วนนะครับ แต่คันนี้พ่นมา พ่นซอกหน้ามาด้วยนะครับ ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าอาจจะเคยมีอุบัติเหตุการชนบริเวณหน้ามานะครับ นี่นะครับบริเวณคานหน้านะครับ เราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ ว่าเป็นสีดำเงามาเลยนะครับ ดำเงาอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่สวยนะครับ มีตำหนิแล้วนะ แล้วก็เลขคานไม่อยู่นะครับ อันนี้นะครับเราจะเห็นชัดเจนบริเวณคานนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณนี้จะเงาเลยนี่คือสีเดิมยังเหลืออยู่นะเนี่ยคือตัวแบตเนี่ยนะครับ มันจะเป็นสีนี้นะ สีคานจริงๆต้องเป็นสีนี้นะครับ อันนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหม คนละสีเลยนะครับ เงาวิบเลย ฝากระโปรงอันนี้นะครับ ก็มีการเปลี่ยนมานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูฐานตัวน็อตนะเราให้ดูก่อนเห็นไหมครับ ในมีการพ่นนะครับ เพราะว่าฝากระโปรงด้านในสีมันต้องไม่ใช่สีดำเงาแบบนี้นะครับ อันนี้คือเงาเลยนะฮะ เราก็ต้องให้เห็นเลยชัดเจน เดี๋ยวผมจะพาไปดูคานของวีโก้ผมสีขาวนะ ที่รถสวยแชมป์เลย ว่าเป็นยังไงนะครับ เปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนเลยนะครับมา อันนี้ผมจะให้ดูเปรียบเทียบกับรถที่เดิมนะครับพอดีไปรถผมพอดีมีรุ่นเดียวกันนะมาลองเข้ามาดูนะครับ ในส่วนของคานนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ คานเนี่ย สีต้องเป็นคนละสีกับตัวรถนะครับ ภายนอกคันนี้เป็นสีขาวเงานะครับ ตัวเลขคานยังอยู่ชัดเจนนะครับ ห้องเครื่องต้องด้านนะ แล้วก็ฝากระโปรงนะครับ ต้องเป็นสีด้านนะครับ ถึงจะเป็นรถที่เดิมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปดูรถปุ๊บเราเห็นห้องเครื่องเงาวิบเลยสวยเลยใจเย็นๆนะครับ รถมีตำหนิแน่นอน ถ้าห้องเครื่องเงาคือผิดหลักแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ คือสีบริเวณแก้มนะครับ คือชิ้นนี้นะ ชิ้นคานแก้มด้านนี้นะครับ ต้องเป็นสีเดิมนะครับ ก็คือสีต้องเป็นขาวด้านเหมือนกันนะ อันนี้คือตามสเปคเดิมนะครับเดี๋ยวผมให้ดู2ฝั่งเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีสติกเกอร์นะครับมอกกับตัวเพจต้องอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ rivet เดิมไม่มีการเลาะนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เดิมสีด้านในฝากระโปรงต้องเป็นสีด้านนะครับ แล้วก็ต้องบางแบบนี้นะครับ สติกเกอร์เดิมยังอยู่นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ การรีวิว 3 นาทีนะครับ รถที่มีตำหนิ เครื่องด้านหน้านะครับ คือบริเวณคานหน้านะครับ เดี๋ยวคันต่อไปนะ ผมเจอจุดไหนอีก ผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆเห็นชัดเจนนะครับ ในการเลือกซื้อรถมือสองนะครับ ก็ฝากเป็นความรู้ไว้นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับใน YouTube Birdtornado นะครับ แล้วก็เพจซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมจะไม่แบ่งปันคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Birdtornado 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 รถมือสองต้อง Birdtornado รถมือสองต้อง